สวัสดีค่ะ และสำหรับในตอนนี้นะคะ มารีก็มาอยู่อีกหนึ่งบูธที่เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งบูธที่มารีชอบมากๆค่ะนั่นก็คือบูธของ BMW ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยนะคะ ขออนุญาตให้แนะนำตัวเองให้กับชาวบ้านเมืองออนไลน์ได้รู้จักกันหน่อยค่ะ
ได้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครั้ง สวัสดีน้องมาลีนะครับ
ค่ะ
พี่ต้นนะครับ พี่ต้นชื่อสลัน อัธเวชวรวุฒิผู้อำนวยการฝ่ายขายของทางบริษัทมิลเลนเนียมออโต้กรุ๊ปจำกัดนะครับ
ค่ะ
เรียกง่ายๆว่าพี่ต้นก็ได้กันนะครับ
ได้เลยค่ะ คุณต้นค่ะงั้นวันนี้เห็น ให้มารีมายืนอยู่ข้างๆรถคันนี้คือ วันนี้อยากจะแนะนำรถคันนี้เหรอคะ
ก็ถ้าเรายืนอยู่ข้างนี้ก็น่าจะต้องแนะนำรถคันนี้กันนะครับ
อ่าฮะ <laughs> โอเคค่ะ
ก็วันนี้สีเขียวกับสีฟ้าก็น่าจะไปด้วยกันได้ดีนะครับ
<laughs>
วันนี้เดี๋ยวผมพามาชมรถคันนี้กันว่า
ค่ะ อืม
รถคันนี้เนี่ยมีลักษณะอะไรที่น่าสนใจกันนะครับโอเคครับงั้นผมดูให้คุณมารีดูตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ด้านหน้าของรถคันนี้เนี่ยต้องบอกว่ารถคันนี้เนี่ยชื่อรุ่นว่า 220 Gran Coupe M Sport แน่นอนครับพอบอกว่า
อืม ค่ะ
Gran Coupe หมายถึงรถสปอร์ตขนาด 4 ประตู
ค่ะ
นะครับซึ่งเรียกว่าเป็นรถอันหนึ่งเลยที่ BMW เนี่ยพยายามคิดค้นแล้วก็ผลิตขึ้นมานะครับให้รถคูเป้เนี่ยมีความสะดวกสบายสามารถขึ้นลงได้
ค่ะ อืม
ง่ายดายนะครับ
ค่ะ
ด้านหน้าเนี่ยสังเกตว่ามันจะเป็นไฟหน้าแบบทรงใหม่นะครับเรียกว่าเป็น LED นะครับซึ่งให้ความสว่างนะครับแล้วก็มีดีไซน์อันใหม่นะครับ
อะฮะ ค่ะ
สังเกตกระจังนะครับกระจังไตรหน้าเนี่ยแน่นอนว่าเป็นสัญลักษณ์ของทาง
ค่ะ
BMW อยู่แล้วนะครับเรียกว่าเป็นกระจังไตรคู่นะครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งต้องถูกออกแบบมาให้เหมาะสำหรับรถซีรีส์2คันนี้
ค่ะ
ครับผม
เป็นเรียกได้ว่าเป็นจุดเด่นอยู่แล้ว คือเห็นระยะแบบไกลก็ยังรู้ว่านี่คือ BMW อย่างแน่นอน
ใช่ครับก็สีนะครับผมเชื่อว่าไม่แพ้สีเขียวของเราวันนี้แน่นอนนะครับ
ค่ะ <laughs> ค่ะ ค่ะก็คืออันนี้ต้องเรียกได้ว่าเป็นสีตัวหลักของทาง
โอเค
BMW ด้วยเนาะ
ต้องบอกว่าสำหรับรุ่นนี้เนี่ยสีนี้เรียกว่าเป็นสีพิเศษแล้วกันเนาะของเฉพาะของซีรีส์2นะครับแต่ว่าซีรีส์2เองก็ยังมีสีให้เลือกอีกหลายสีด้วยกันนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ ค่ะอะฮะก็จริงๆแล้วเอาเรื่องสีเนี่ยเอาเป็นว่าใครชอบสีสันแบบไหนก็สามารถเลือกได้ แต่ถ้าเกิดอันนี้ก็คือเป็นสีเฉพาะ
สีเฉพาะของรุ่นของซีรีส์2ใช่ครับ
ของรุ่นของเขาเลยนะ ค่ะ เพราะฉะนั้นสำหรับภายในงานเนี่ยจริงๆก็คือเราไม่ได้มีรุ่นนี้รุ่นเดียว จริงๆยังมีอีกหลากหลายรุ่นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มีหลากหลายรุ่นเลยครับแต่ผมอยากจะแนะนำอีกสักรุ่นหนึ่งแล้วกันนะครับ
อา ได้ค่ะ
รุ่นหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นเรียกว่าเป็น รุ่นพี่นะครับของซีรีส์ 2นะครับเราเรียกว่าซีรีส์4นะครับแน่นอน4คงเป็นพี่ของ2นะครับเรียกว่าเป็น
อะฮะ ค่ะ อืม
420i Coupe M Sport นะครับ
ค่ะ
ซีรีส์4ตัวนั้นเนี่ยลักษณะเด่นของเขาก็คือเป็นรถนำเข้าทั้งคันนะครับเป็นรถสปอร์ตแบบ2ประตู
อือฮึ
นะครับตัวนี้เป็น Gran Coupe 4ประตูแต่ตัวนั้นเป็น2ประตูคูเป้นะครับซึ่งก็จะให้ความก็เรียกว่าหนุ่มกว่าดุดันกว่า
ว้าว อะฮะ
นะครับ
งั้นแสดงว่าคุณต้นเหมาะกับรถคันไหนมากกว่าคะ
โอ้อย่างผมเนี่ยคงต้องน่าจะเป็นคันนี้มั้งครับ <laughs> เหมาะกับสีสันนะครับ
ค่ะ ก็เนี่ยแหละใครที่เหมาะกับรถรุ่นไหนเนาะก็สามารถมาเลือกกันดูได้นะคะ แน่นอนว่าแต่ที่สำคัญเนี่ยการจะซื้อรถหนึ่งคันนอกจากจะดูที่สมรรถนะแล้ว ต้องดูที่โปรโมชั่นด้วยค่ะวันนี้มีโปรโมชั่นอะไรมาให้บ้างคะ
ใช่ครับ โอเค ก่อนที่เราจะไปเริ่มที่โปรโมชั่น ผมขอเริ่มด้วยราคาพิเศษ
ค่ะ โอเค
ของรถทั้ง 2 รุ่นเลยนะครับ
ค่ะ
220 คันนี้เนี่ยที่ผมอธิบายไปทั้งหมดเนี่ยราคาสตาร์ทเริ่มต้นเพียงแค่
ค่ะ
1,790,000 บาท เท่านั้น
โอ
นะครับ ก็สามารถที่จะเป็นเจ้าของ
้
BMW
ค่ะ
220 i Coupe Gran Coupe คันนี้ได้
ค่ะว้าว
ครับผม
1.79 เท่านั้น
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โฮราคาดีมาก แล้วถ้าเกิดอีกรุ่นหนึ่งล่ะคะ
อีกรุ่นหนึ่งเนี่ยถ้าอยากว่าหนุ่มขึ้นมานิดนึง
อะฮะ
โตขึ้นมาหน่อยนะครับสำหรับรุ่น 420 M Sport นะครับคูเป้นะครับก็ราคาสตาร์ทเริ่มต้นที่
ค่ะ อืม
2,949,000 บาทเท่านั้นนะครับ
อา
ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ รถทั้ง 2 รุ่นนี้
ค่ะ
มาพร้อมกับ warranty นะครับแล้วก็ BSI BSI ก็คือโปรแกรม
อืม
Maintenance นั่นเองนะครับฟรีทั้งค่าแรงแล้วก็อะไหล่นะครับเป็นระยะเวลาถึง
ค่ะ
3 ปีหรือ 60,000 กิโลด้วยกันนะครับยังไม่พอครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
เรายังให้คูปองนะครับเพื่อใช้บริการเช่ารถจากซิกทั่วประเทศไทยได้ฟรีอีก
อืม
3 วันด้วยนะครับ
ว้าวโอ้โฮ
ก็ถือว่าเป็นแคมเปญเขาเรียกว่าเป็นแคมเปญที่เรามอบให้กับลูกค้านะครับสำหรับ 2 รุ่นนี้
ค่ะงั้นหมายความว่าถ้าเกิดใครที่สนใจนอกจากจะมาจองกันที่งานแล้วสามารถจองที่ไหนกันอีกได้บ้างไหมคะ
ครับผม ครับ ถ้าลูกค้าที่ไม่สะดวกนะครับที่จะเข้ามาที่งานทาง
อืม
Millennium เองเนี่ยเรามี สาขาของเราทั้งหมดอีก 10 สาขาด้วยกัน
ว้าว
ผมแยกเป็นกรุงเทพเนี่ยทั้งหมด 6 สาขานะครับ
ค่ะ
เริ่มตั้งแต่พระราม 4 นะครับลาดพร้าว 112 พระราม
ค่ะ อะฮะ
3 นะครับ
ค่ะ
แล้วก็พารากอนนะครับแล้วก็ไอคอนสยาม
<chuckles> ค่ะ
อีกสุดท้ายเลยนะครับ ก็คือที่พัฒนาการศรีนครินทร์นะครับ
อา
ครบไหมครับ 6 ที่ครบแล้วครับโอเค
ครบแล้วค่ะอ๋อ
เกือบไม่ครบนะครับ
<laughs> ตอนแรกมารีก็กะจะแอบบอกว่าจะให้พูดให้ครบสุดท้ายคุณต้นก็นี่แหละแนะนำไปแล้วเพราะฉะนั้นจริงๆใครที่บอกว่าบ้านอยู่ใกล้นะคะก็สามารถไปแวะกันได้นะคะที่
ครับ ใช่ครับ
BMW Millennium นั่นเองนะคะก็ได้รับเป็นเงื่อนไขเดียวกันกับที่
ใช่
Motor Expo เลย
แน่นอนครับ
ว้าว
นะครับก็ถ้าไม่สะดวกก็เชิญที่โชว์รูมนะครับ ถ้าท่านไหนยังไม่สะดวกที่นี่หรือโชว์รูมอีกก็สามารถติดต่อที่เบอร์โทรศัพท์
ค่ะ
1286 Millennium Auto Connect ได้เลยนะครับ
อานะคะขอเบอร์อีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะ
1286 Millennium Auto Connect ครับผม
อา หนูหมายถึงเบอร์คุณต้นน่ะค่ะ
โอ้โห
<laughs>
<laughs> งั้นเดี๋ยวจดให้เลยครับ
ล้อเล่นล้อเล่น <laughs> โอเคนะคะเพราะฉะนั้นใครที่สนใจนะคะก็สามารถโทรกันไปติดต่อได้นะคะ1286หรือว่าจริงๆแล้วก็คือสามารถมาที่งานกันได้นะคะก็สามารถมาติดต่อสอบถามกับทางคุณต้นหรือว่าจริงๆจะเป็นกับทางพี่ๆที่ปรึกษาการขายได้ทุกท่านได้เลยค่ะ
ได้ครับ ใช่ครับจริงๆเนี่ยผมมีที่ปรึกษาการขายของทางบริษัท Millennium Auto ที่คอยต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะครับที่จะเข้ามาชมในงานนะครับ
อา ค่ะ
อย่าลืมนะครับ
อืม
ถามหาที่ปรึกษาการขายทางบริษัท Millennium Auto
ค่ะ
ถ้ายังไม่เจอหรือยังไม่ได้ คุยกับทางที่ปรึกษาของ Millennium Auto อย่าเพิ่งตัดสินใจนะครับ
<chuckles> ค่ะใช่แล้วเพราะว่าถ้าเกิดว่าได้ติดต่อเนี่ยก็จะได้เป็นแบบว่าโปรโมชั่นดี เงื่อนไขดี ราคาดีนั่นเองนะคะ
แน่นอนครับแน่นอนครับ
โอเคเพราะฉะนั้นสำหรับในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณต้นสรันด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับยินดีครับขอบคุณทางรายการด้วยนะครับขอบคุณลูกค้าทุกท่านครับ
ขอบพระคุณนะคะ อย่าลืมมาจองกันนะคะ BMW
แน่นอนครับ Millennium Auto
Millennium Auto อืม